ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ อากาศยังหนาวเย็นอยู่เหมือนเดิมค่ะ ดูการแต่งตัวค่ะ มีแต่เสื้อกันหนาวคลุมตลอดค่ะ อากาศหนาวเย็นมากตอนเช้าเย็นค่ะ หมอกลงเยอะมากเลยค่ะ หมอกหลาย หมอกหลายหลายบ้านพี่น้องหมอกหลายคือบ้านแม่รักบ่จ้าแม่รักอยู่จังหวัดสุรินทร์เลยจ้า ค่ะ หมอกหลายหลายเย็นยามมื้อเช้าค่ะ ปานฝนตกเลยค่ะ หมอกค่ะ อันนี้ค่ะก็สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ เป็นผ้าสมัยสาเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ ถ้าเขาเรียกค่ะ คุณแม่ก็เรียก นางลายเก่าเขาว่าลายนางงามค่ะ ถ้าอันนี้ก็คือว่าเรียกว่าทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกนะคะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ไอ้โทรพูดผิดพูดผิดขออภัยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดค่ะ ค่ะ คุณแม่ error แล้วค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง คุณแม่ขายพันสามผ้าสโรงแล้วคุณแม่ก็ติดปากค่ะ มันก็เลยติดปากกันมา ค่ะ นี่ก็ลายนางงามค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ นี่ลายนางงามแท้ค่ะ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายนางงามค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ อ้วนผอมจ่อยใส่ได้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ งานเข้าใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานเข้าใหม่อยู่ค่ะ แต่ว่าผ้าก็ ลายคล้ายๆเก่านั่นแหละค่ะ เพราะว่า เป็นช่างค่ะ ช่างค่ะ คุณแม่บ้านก็ทีมงานพวกทีมงานเก่าๆแล้วค่ะ มัดหมี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เหมาะสมมากค่ะ ค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะไก่แดงคลั่งค่ะ ค่ะผืนผ้าแดงคลั่งนะคะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบค่ะมักค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักทายเข้ามาค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ นี่ก็ลายนาคน้อยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะลายนาคน้อยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะลายนาคน้อยค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักบอกแก้งบอกค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะลายนาคน้อยค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากค่ะใน ให้คุณยายคุณย่าของเราค่ะหรือไปเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนาคน้อยนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะไม่ส่างสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นลายนาคน้อยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะแต่ก่อนคุณแม่ก็ขายพันแปดนะคะแต่เดี๋ยวนี้ ซื้อมาพันพันหกขายพันเจ็ดค่ะ ค่ะเศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ก็สีออกโทนสีปูนแห้งนะคะ ไม่ใช่ค่ะคุณแม่บรรยายผิดนะคะสีกะปิค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ สีกะปิค่ะ เป็นสีกะปินะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักทายเข้ามาค่ะ สีกะปิค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกะปิค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะ สีกะปิค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทคุณแม่อย่า error คุณแม่ เคยขายผ้าสโรงพันสามก็จะขายแต่พันสาม ค่ะนี่ก็ลายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายร้อยดาวค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นลายร้อยดาวนะคะ ค่ะจืดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าเลยค่ะลายผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะสนใจโทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับต่อทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะลายร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะ ค่ะนี่ผืนนี้ก็เป็นลาย ดอกกระเจียวค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะดอกกระเจียวและดอกแก้วค่ะ ค่ะดอกกระเจียวล้อมดอกแก้วค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะงามเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะออกบุญออกงานก็สวยนะคะนี่ก็ลายดอกกระเจียวค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะเอื้อมมือถึงหยิบจับได้นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดอกแก้วค่ะขอดอกแก้วนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะงามทุกผืนงามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะขอก้นหอยค่ะล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสีน้ำตาลค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้ลายนพเก้าค่ะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะนพเก้าค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะดูดีดูเด่นนะคะนพเก้าก้าวหน้าก้าวหลังก้าวดีก้าวเด่นค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะกดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เมื่อวานคุณแม่ก็ไม่ได้เลือกผ้าหรอกค่ะมันเป็นผ้าหลุดจำนำเนี่ยค่ะเขาส่งมาให้เนี่ยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีค่ะกะปินะคะ ค่ะช่วงกลางเป็นสีกะปิเชิงล่างเชิงบนเป็นแดงนะคะแดงคลั่งค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็บอกทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะสวยงามมากค่ะสีนี้ทำไมสวยจังเลยคะ ค่ะออกสีแปลกๆค่ะจะเป็นกะปิค่ะ ค่ะสีกะปิ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะวงในอยู่เป็นสีกะปินะคะตรงพื้นผ้าค่ะอันนี้ตรงพื้นผ้านี่ค่ะเป็นสีกะปินะคะสวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยค่ะเอาไปออกการออกงานนะคะ โทรทักโทรแจ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นผ้าเป็นสีอันนี้ค่ะ หลุดจำนำเมื่อวานยี่สิบผืน ค่ะนี่ก็ลายอันนี้ค่ะลาย จะว่าลายเหมือนลายคล้ายๆลายกุหลาบพันปีนะคะเหมือนลายนพเก้านั่นแหละค่ะก็มัด ค่ะลูกค้าก็มัดหมุนไปหมุนมาแล้วแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็นสีปูนแห้งนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะสวยค่ะ มันไม่ใช่ปูนแห้งอ๋อออกออกส้มค่ะสีส้มค่ะ ค่ะสีส้มนะคะสวยนะคะสวยไม่ส่างนะคะ ค่ะเป็นสีส้มค่ะเนื้อผ้าอยู่ที่ สองเมตรค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะเชิงล่างเชิงบนก็ลายบายสีเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ ค่ะหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะพอหยิบพอจับเป็นของขวัญของฝากนะคะเอาไปเป็นของฝากใน ช่วงวันเกษียณก็เหมาะสมมากนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะของฝากงานเกษียณค่ะอันนี้เป็นลายรวงข้าวค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นตลอดนะคะรวงข้าวค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะลายรวงข้าวค่ะ ค่ะสวยค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยค่ะจะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆนะคะช่วงนี้ค่ะ ค่ะเศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะขายอะไรก็ตึงตัวค่ะ ช่วยๆคุณแม่นะคะคนละผืนละผืนนะคะลูกค้าทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ของคุณแม่นะคะ ช่วยคุณแม่คนละผืนละผืนนะคะ ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะ ค่ะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะลายค่ะลายรวงข้าวค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ นี่ก็ลายนาคีค่ะออกพื้นผ้าเป็นม่วงชมพูนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะเนื้อผ้าค่ะออกม่วงชมพูค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะลายนาคีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะลายนาคีค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะเชิงล่างเชิงบนก็สวยดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ ไหมน้อยค่ะไหมน้อยกับมือเดียวนะคะสวยนะคะ ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมจุนคือไหมยืนค่ะไหมบ้านกับไหมจุนบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ คลิปยาวหน่อยนะคะยี่สิบผืนค่ะ นี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะลายนี้ก็สวยนะคะลายมาใหม่นะคะสีค่ะ เอาเป็นสีปูนแห้งนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสีปูนแห้งค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกทักเข้ามาจ้าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทจ้า ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ผืนผ้าเป็นสีปูนแห้งค่ะ ค่ะมัดด้วยไหมเหลืองนะคะ ค่ะตัวที่วงนั้นค่ะเป็นมัดค่ะมัดหมี่ด้วยไหมเหลืองค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะลายเข้าใหม่เรื่อยๆค่ะเขาพัฒนาการด้านมัดหมี่ไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ก็บางทีก็ ค่ะแสดงแบบ ไอลายที่เข้ามาใหม่พูดไม่ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะมันเป็นเขาการดัดแปลงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ค่ะนี่ก็ลายนางเทียนเนี่ยค่ะจำได้อยู่ค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีกรมค่ะลายนางเทียนสวยเหมือนนางเทียนค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะสีค่ะสีกรมค่ะผืนผ้าเป็นสีกรมนะคะลายนางเทียนค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้ค่ะเป็น เขาเรียกว่าลายอันนี้ค่ะลายดอกกระเจียวเหมือนกันแหละค่ะแต่ว่ามันเป็นสีกรมนะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นมากค่ะเชิงล่างเชิงบนก็ ลายไทยนะคะเชิงล่างค่ะสวยนะคะ อันนี้เป็นสีกรมค่ะลายก็มองดูแล้วเป็นลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีกรมนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะค่ะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะใส่เป็นงานขาวดำก็โอเคอยู่นะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนผ้าค่ะ คุณแม่ยังไม่ได้อันนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้อาบน้ำยานะคะ ถ้าผ้าอาบน้ำยาจะไม่ได้ราคานี้ค่ะ ถ้าอยากให้ผ้านิ่มก็ไม่ยากค่ะ คุณแม่จะบอกเคล็ดลับนะคะ ค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เอาขึ้นก็นิ่มนะคะ เราก็มารีดค่ะ แล้วมันจะนิ่มค่ะ เป็นเงางามมากค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเขาอาบน้ำยาค่ะ แล้วเขาไม่ได้อัพราคาถูกๆนะเขา จะไม่ขายราคานี้เขาขายอยู่พันเก้าค่ะพันแปดพันเก้านะคะ ค่ะผ้าอาบน้ำยาค่ะ อันนี้ก็มันนิ่มแล้วค่ะ เราไปปรับน้ำยาผ้านุ่มเองก็นิ่มแล้วค่ะ แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นสีกรมนะคะ ลายดอกกระเจียวนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ปรับภาพแสงสีไม่ค่อยเก่งค่ะ ค่ะ รู้แต่จบปริญญาป สี่ คุณแม่ก็รู้แต่ได้แต่ ค่ะ ตัดต่อภาพก็ไม่เป็นค่ะ ค่ะ ตั้งกล้องแล้วก็พอบรรยายได้ค่ะ อันนี้สีค่ะ สีเทานะคะ ลายดอกมะเขือค่ะ เป็นสีเทาค่ะ ค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจางค่ะ สีเทาค่ะ ลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะ ภาพไม่คมชัด ภาพไม่โดดเด่นค่ะ คุณแม่ส่งภาพนิ่งทางไลน์ให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ เราตอบกันทางไลน์นะคะ เพราะว่าท่านทักมานี่ค่ะ ว่าภาพมันตรงกันไหม ตรงปกกันไหม โอเคกันไหมค่ะ ค่ะ แต่เบอร์โทรศัพท์คุณแม่ฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ แต่ว่าเราต้องอันนี้ค่ะ ค่ะ เราต้อง add ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะ สีนี้เป็นสี ค่ะ สี สีครามค่ะ ค่ะ ลายบันไดนาคค่ะ ลายนี้นะคะ ค่ะ ลายบันไดนาคค่ะ สีครามค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ถ้าอยากให้ผ้านิ่มคือแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณสิบนาที แล้วก็เอาขึ้นมาตากในร่มค่ะ ค่ะ เอาขึ้นมาตากในร่มนะคะ แล้วก็ ค่ะ ท่านก็เอาไปรีดค่ะ ลายนี้ค่ะ เขาเรียกว่าลายบันไดนาคค่ะ ค่ะ ผ้ามันจะนิ่มมากค่ะ ผ้าไหมถ้าโดนน้ำยาผ้านุ่มนี่ค่ะ จะนิ่มมากเลยค่ะ ค่ะ แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ อันนี้ลายบันไดนาคนะคะ สวยดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ท่านจะเอา คุณแม่บ้านเอาติดซื้อติดบ้านมาเยอะๆค่ะ ลูกหลานเราเป็นเหย้าเป็นเรือนค่ะ เราเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ มันเป็นมรดกได้ค่ะ มันเป็นผ้าไหมเนี่ยค่ะ มันขายได้ ขายได้แล้วก็จำนองจำนำได้ด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายร้อยดาวค่ะ ผืนนี้นะคะ ร้อยดาวก็เป็นสีนี้ก็ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ร้อยดาวผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีเขค่ะ ค่ะสีเขเขแก่นะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะเป็นสี ค่ะสีธรรมชาติสีเขแก่ค่ะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ ค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่สางงามไม่จืดจางนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นตลอดนะคะเป็นผ้าไหมนะคะถึงยังไงก็สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะสีนี้เป็นสีเขแก่ค่ะ ค่ะโทรทักคุณบอกคุณแม่นะคะโทรทักโทรบอกนะคะค่ะรับผืนไหนก็โทรทักค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ